สิ่งธรรมดาอาจมีค่าสำหรับบางคน หลายคนอาจไม่รู้ว่าความรู้บางอย่างที่เรามีอาจเป็นประโยชน์กับคนอื่นและสามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพเปลี่ยนแปลงชีวิตให้เราได้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แต่ไม่แน่ใจว่าความรู้ความสามารถที่มีอยู่ในตอนนี้จะสามารถเอามาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์สร้างผู้ติดตามหลายหมื่นหลายแสนได้หรือไม่ผมอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟัง มีชายหัวหน้าคนงานคนหนึ่งทำงานที่โรงงานทุกๆเช้าระหว่างทางที่เขาไปทำงานเขาก็จะเดินผ่านร้านขายนาฬิกาเป็นประจำเขาหยุดที่หน้าร้านและตั้งเวลาที่นาฬิกาข้อมือของเขาแล้วเดินต่อไปเพื่อไปทำงานเขาทำเช่นนี้ทุกๆวันเจ้าของร้านนาฬิกาก็สงสัยและอยากรู้ว่าทำไมเขาจึงทำแบบนั้นวันหนึ่งเมื่อชายคนนั้นมาหยุดที่หน้าร้านเขาก็เลยถามว่าคุณกำลังทำอะไรผมสังเกตเห็นคุณมาหยุดที่หน้าร้านนาฬิกาของผมทุกวันเลยชายหัวหน้างานตอบว่าเขาเป็นหัวหน้าคนงานของโรงงานแห่งหนึ่งทุกๆวันเขาก็จะทำหน้าที่ในการสั่นกระดิ่งเพื่อให้สัญญาณบอกว่าถึงเวลาห้าโมงเย็นเป็นเวลาเลิกงานของวันนั้นแล้วเขาต้องการความเที่ยงตรงในเวลานั้นมากดังนั้นทุกๆวันเขาจึงต้องมาที่นาฬิกาเรือนใหญ่ของร้านนี้และปรับเวลาให้นาฬิกาของเขาตรงกับนาฬิกาเรือนนี้เจ้าของร้านนาฬิกาก็หัวเราะและพูดว่าจริงๆแล้วเมื่อผมได้ยินสัญญาณจากโรงงานผมก็รีบกลับไปตั้งเวลาของผมเช่นกัน บางครั้งสิ่งที่เรากำลังทำในทุกๆวันเราอาจมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเราไม่สำคัญอะไรไม่มีประโยชน์อะไรด้วยความที่เราทำเป็นประจำจนเคยชินแต่สำหรับคนอื่นแล้วเขาอาจมองว่าเป็นเรื่องพิเศษเขาอาจกำลังทำตามเราเขาอาจมองเราเป็นต้นแบบของเขาก็เป็นไปได้หลายคนไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่มีคุณค่ามีประโยชน์กับคนอื่นๆและถ้าเอาสิ่งนั้นมานำเสนอในโลกออนไลน์อาจสร้างโอกาสมากมายสร้างรายได้ให้กับตัวเราเองเดิมทีผมเองก็ไม่เคยคิดมาก่อนว่าการที่ผมทำคลิปข้อคิดแรงบันดาลใจมาแบ่งปันในโลกออนไลน์จะสามารถสร้างผู้ติดตามหลักแสนต่อยอดสร้างธุรกิจสร้างรายได้สร้างโอกาสมากมายเข้ามาในชีวิตได้ถ้าวันนี้คุณมีความรู้ความสามารถบางอย่างไม่ว่าจะเป็นความรู้ด้านภาษาความรู้ฟิสิกส์ความรู้คณิตศาสตร์ความรู้ด้านสุขภาพความรู้เรื่องการทำอาหารความรู้เรื่องความสัมพันธ์ความรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดความรู้เรื่องการเงินความรู้ด้านศิลปะความรู้ด้านเกษตรทุกๆเรื่องที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นถ้าคุณสามารถเอามานำเสนอในโลกออนไลน์ให้ประโยชน์กับผู้คนได้มากมายเท่าไหร่ประโยชน์นั้นจะกลับคืนสู่ผู้ให้หลายเท่าเช่นเดียวกัน หวังว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ การแบ่งปันสิ่งดีๆให้คนอื่นทำให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น โปรดแชร์คลิปนี้ออกไปอาจเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ